မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ဢႃႇ ၶႃႈပဵၼ်ၸၢႆးမၢဝ်းၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၵေႃႈ တေမႃးသိုပ်ႇသွၼ်ပၼ် လဵပ်ႈႁဵၼ်း H T M L ၼႃႇ Hypertext Markup Language မၼ်းတေပဵၼ်တွၼ်ႈသွၼ်မၢႆၵဝ်ႈၶႃႈလူး။ တီႈတွၼ်ႈသွၼ်မၢႆၵဝ်ႈတႄႉၵေႃႈ ၶႃႈတေမႃးသိုပ်ႇသွၼ်ပၼ် လွၵ်းလၢႆးဢၼ်ႁဝ်းမႃးႁဵတ်း subscript လႄႈတင်း အဲ superscript ၶႃႈၼႃႇ။ ဢူဝ်ႇၶေႇၶႃႈ။ ဢႃႇ ၼႆႉမၼ်းပွင်ႇဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႃႇၼေႃႈ။ ဢႃႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉ ဢႃႇ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႂ်ႈမႃးတႅမ်ႈ ဢႃႇ two power two ၸိူင်ႉၼႆ ပေႃးၼၼ်ၵေႃႈၼႃႇ H two O H two O ၸိူင်ႉၼႆၼႆၶႃႈလႄႈၼေႃႈ။ ဢႃႇ ၶႃႈတေမႃး ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းတႄႉ ႁဝ်းၵေႃႈမႃးပိုတ်ႇတီႈ ဢႃႇ ၼႃႇ လႄႈၵေႃႈၶိုၼ်းမႃး ဢဵၵ်ႇပၼ် save ၼႃႇ save ႁႂ်ႈၵေႃႈၼႃႇ တီႈၼိူဝ် desktop ၶႃႈၵေႃႈ သိမ်းဝႆႉ ဢၼ်ဝႃႈပဵၼ် H T M L ancient ၶႃႈလူး။ တေမႃးပၼ်ဝႃႈၼႃႇ lesson nine dot H T M L ၼႃႇ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ဢၼ်ၵေႃႈႁဝ်းတေမႃး ၶႃႈတေမႃးႁဵတ်းဢီႈသင်ၵေႃႈၼေႃႈ chat H T M L ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းတေႁဵတ်းၼႆၼေႃႈ။ ဢႃႇ လႄႈတႄႉၵေႃႈ ၶႃႈတေမႃးပၼ်ၸိုဝ်ႈမၼ်းဝႃႈ superscript and ၼႃႇ subscript ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ဢႃႇ ဝႆႉဝႃႈႁဝ်းၶႂ်ႈမႃးတႅမ်ႈၼေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ႁဝ်းၶႂ်ႈမႃးတႅမ်ႈ H two O ၼႆၶႃႈလႄႈၼႃႇ H two O ၼႆၶႃႈၼေႃႈ H two O ၼႃႇ two လၢႆၸမ်ၶႃႈၸမ်ၶႄႇမၼ်းမႃးယူႇတီႈတႂ်ႈၼႃႇ တီႈတႂ်ႈ x เออ เขาติเฮ็ดถือหน้านะ เอานะมันนั่นก็จีนเนาะ two power two equal to four เนาะ three power three ซ้ำ equal to nine เนี่ยค่ะเลยนะเอ่อใจก็เหมือนกันเนาะ two หลายซ้ำค่าซ้ำแค่มันมาอยู่ที่เหนือนะเอ่อ three หลายก็ค่าซ้ำแค่มันมาอยู่ที่เหลือเนี่ยเนาะ two power two ก็บอกว่าเอามาเอา two เนาะกวนกันสองปอกนั่นนะ three power three ได้ก็เอามาเอา three กวนกันสามปอกเนี่ยก็มันติเป็นเอ่อสาม สาม เก้า เก้า สาม สาม เจ็ดมันติเป็นจังไหนค่ะนะเอาค่ะเออเฮาได้เฮ็ดเฮ็ดนานเนี่ยนะหลังจากเฮามาเฮ็ดเจนะเฮาขึ้นมา run ด้วยก็ลอก็ลองแต่เฮาที่รู้ run เนาะก็ right click ให้ open in browser เนี่ยก็เลยค่ะนะมันก็ติเป็นจีเนาะหลังจากเฮาแค่ให้มันมาลงปันกำแถวกำแถวเนี่ยก็เฮามาเจอ P R ปกติค่าติมาลัดเนี่ยเที่ยงลงว่าอันเฮามาเจอ X R นะ X R หลัง P R ก็มันเตรียมแค่ง่ายกันค่ะเนาะนะอ่า P R เป็นเป็น break X R มันติเป็น horizontal line เนี่ยค่ะนะค่าติมาเนี่ยปันค่ะว่า X R มันตีเฮ็ดสั่งนะมันตีเฮ็ดสั่งปันเฮานะหลังจากเฮามา save ให้ก็ขึ้นมา run ด้วยนะเอาขึ้นมา run ด้วยเนี่ยก็ขึ้นมา refresh ด้วยกันนะอ่ามันก็ติปันนะมันตีมจะว่าลงปันเฮาละลายนะอ่ามันตีสังขาดมันตีมาปันเฮา horizontal line แหละเฮาตีห้องว่า X R เนี่ยค่ะนะโอเคนะเอ่อเพราะว่า P R เนี่ยก็มันตีลงปันเฮาละลายไว้เพราะว่าเฮามาจาก X R ที่ก็มันตีมาขั้นปันเฮา horizontal line อาจารย์นะโอเคก็ไม่เฮาคาติมาในปันอันว่านะอ่า superscript อ่อนทางค่ะเนาะนะ two หลายค่าแค่มันมาอยู่ที่เหนือในเออก็เฮาติให้ถือนะเนาะอ่าอัน two หลายค่าติมาเต็มอันว่า S U P นะยาวก็ S U P นะจังได๋ค่ะเนาะนะหลังจากข้ามา save แฮนะเอ่อหลังจากข้ามา save อ่าโอเค อันจะข้ามา save ให้ก็นะมันมาย้อนค่า line เส้นนะข้าขึ้นมาให้ refresh แท่งอ่ามันก็ติเป็น เอ็กซ์ ทู โอ เอ็กซ์ ทู โอ มันใจใจค่ะเนาะข้าใครอีสังกานะมันจะไล่ลงมาตั้งแต่นะลงมาตั้งแต่เขาติห้องว่าอ่า subscribe ไหนก็เนาะก็มาปัน sup นะ sub จะนะ subscript เนี่ยเราจะเข้ามา run กันมันก็ติเป็น เอ็กซ์ ทู โอ ก็ได้เนาะอ่าแล้วที่มันติเป็น power ก็นะ power ทู power ทูเนี่ยก็อ่าค่าที่ให้มันก็อยู่ที่เดินนั่นเออเนี่ยก็อันหนังมือใกล้กันเนาะเขาก็มาจะอันว่า sup นะอ่า ทูแล้วเขาขึ้นมาสวิตช์เนอะ sup นั่นขนาดเนาะนะอ่า sup นะก็มา run นะก็ refresh day มันก็ติเป็น two power two equal to four ก็ค่ะนะอ่าในก็เหมือนกันเนาะเนาะอ่า three power three เนี่ยนะในค่าแค่มันเป็นปูแท่งเออเนี่ยก็เอ้ไหนก็มาไล่เก่งก็ค่ะเนาะอ่านะอ่า strong แฮแล้วก็ sup นะ sup นะมันติเป็นหลังจากค่าของมา run ด้วยนะมันตีเป็นชื่อใต้ข้าวเนาะนะแต่ชีมันมาอยู่ที่เหนือในยาวเนี่ยจึงมันตีมาเป็นปูเทียงในเขาตีห้องว่า superscript เนี่ยนะอ่ะนะอ่าล็อกไลน์ปันคอมเมนต์นะล็อกไลน์ปันคอมเมนต์เฮาที่ เอช ที เอ็ม แอล ซ้ำนะอ่าพอแท่งต้นเนี่ยคติมาสอนในปันค่าเนาะตอนนี้ที่ก็เฮามาสอนล็อกไลน์อันเฮาเจอดู horizontal line กะยาวก็อันเฮามาเจอดู subscript นะใจเฮาที่ห้องว่า subscript เนี่ยก็เนาะนะแล้วจะมาที่ห้องว่า superscript เนี่ยก็นะอันเอานะอันเอาลิกแขมาตั้งที่เหนือนั่นเฮาที่ห้องว่า superscript อันเอาลิกแขขึ้นมาลงมาที่ใต้เฮาจะที่ห้องว่า subscript เนี่ยก็เนาะโอเคตอนไหนที่มีหนังไหนก็ครับมือส่งทางเชียงค่ะ。